สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดารินอยู่ที่ฮ่องกงนะคะ และมื้อนี้เราจะมาทดลองชิมนี่ พิซซ่ายักษ์ค่ะ ดูนะคะ ดูหน้ากับพิซซ่าค่ะ ใหญ่มากค่ะ เดินผ่านหน้าร้านคือแบบตกตะลึงกับความยักษ์ของพิซซ่าที่นี่ ก็เลยลองชิมชิ้นหนึ่งแล้วกันนะ อันนี้นะคะเป็นพิซซ่าทรัฟเฟิลค่ะ ก็เลยจะชิมดูก่อน เจ้าของร้านเขาบอกว่าคุณน่าจะต้องกินคนละชิ้น ซึ่งก็คิดแล้วว่าถ้ากินหมดชิ้นหนึ่งนี่จุกแน่นอนนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะแบ่งกันกับน้องๆที่มาด้วยกัน แต่ตอนนี้จะชิมก่อนแล้วกันว่ามันมีความอร่อยหรือเปล่าอย่างไร นิดหนึ่งนะ
ถ้าเทียบกับบ้านเรานี่
เทียบกับบ้านเรามันก็ต่างกันไหมต้องชิมค่ะ เราชอบไปชิมพิซซ่าค่ะ นี่มันจะเป็นแบบบางนะ แต่ว่ามันจะเป็นความชีสแล้วก็มีเห็ดทรัฟเฟิลอยู่ในนั้นด้วย
โอ้นี่สั่งเลย
เอาทุ่มล่วงค่ะ ขอโทษค่ะ อ่ะ นี่ดูความชีสนะคะ เอาละค่ะ อยากเอาเข้าปากแหละ ลองชิมหน่อย หอมทรัฟเฟิลผสมกับความที่เป็นชีส หน้าชีสเลยล่ะค่ะ อร่อยมากอ่ะ ดีอ่ะร้านเนี้ย เดี๋ยวจะไปดูหน้าร้านกันอีกทีนะว่าร้านนี้ชื่ออะไรและอยู่ที่ไหน เผื่อว่าเพื่อนๆอยากมาชิมดูนะคะ และนี่ล่ะค่ะพามาที่หน้าร้านนะคะ ร้านนี้เขาชื่อว่า Pisano's Pizzeria นะคะ ก็เป็นร้านพิซซ่าอยู่ที่ถนนจิมซาจุ่ยค่ะ แล้วก็มีพิซซ่าหลากหลายมากเลยเนี่ย Pisano's Pizzeria นะคะนี่วันนี้เราก็ได้ชิมเนี่ยแหละ Truffle Mania ด้วยอร่อยมากๆ แล้วก็ดูค่ะ ความที่เราอยากมาทานก็เพราะว่ามันเป็นพิซซ่าถาดยักษ์ดูดิ ยักษ์ใหญ่มากๆเลย น่าทานมากๆ เห็นไหม เราก็เลยมาชิมดูนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณผู้ชมมาเนี่ยก็มาแวะทานได้เลย เพราะว่าชิ้นเดียวนะแบ่งกัน 3-4 คนเนี่ยก็จุกๆแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเราอยากชิมหลายๆหน้าค่ะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ชิมแค่หน้าเดียวก่อน 1 ชิ้นก็เพียงพอแล้วสำหรับเราในวันนี้นะ เอาล่ะ ถ้าใครสนใจก็มาชิมดูได้ที่ฮ่องกงนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าชิมที่ฮ่องกงค่ะ
ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่อง Inspire by Darin ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดารินได้ทำคลิปต่อๆไปให้ได้ดูกันอีกค่ะ